จ้าสวัสดีค่ะแท้พี่แท้น้อง เดี๋ยวมื้อนี้แม่ตู้สิมารีวิวหม้อนึ่งเนาะค่ะหม้อนึ่ง หลายคนอาจจะมีแล้วแต่ว่าแม่ตู้เพิ่งจะได้มา อ่าจาก จากบริษัทนี้จ้ะ เพิ่นบ่ได้ขายดอกคือว่าเพิ่นเอามาเป็นของขวัญปีใหม่ให้เนาะเพราะว่าแม่ตู้สั่งของจากบริษัทเพิ่นเพิ่นก็ เอาหม้อนึ่งมาให้ให้ทุกปีค่ะปีกายนี่ก็จะเป็นหม้อหม้อหมูกระทะน่ะจ้ะหม้อที่ที่ย่างหมูกระทะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันมีมันมีจั่งใดมันเป็นจั่งใดเนี่ยจ้ะ
Mit Schale.
จ้ะจากนั้นเราใส่น้ำนะคะใส่น้ำตรงนี้
Entschuldigung.
ใส่น้ำลงตรงนี้แล้วก็ ปิด ตรงนี้ก็จะจะปิดสามารถ อ่าปรับได้นะคะ
Super.
หลังจากนั้น
War's auch schon?
นี่จ้ะเพิ่นก็ เราจะนึ่งอิหยังก็ นึ่งได้เลยนี่ สามชั้น นี่จ้ะสามชั้นเลย เพิ่นให้ตัวนี้มานำนี่เดี๋ยวแม่ตู้สิเฮ็ดไข่ตุ๋นหรือว่าสังขยาหยังก็ว่าไป
Das ist äh, sowas äh, gibt, äh,
โอเค
eigentlich. Habe ich das dann
จ้ะประมาณนี้จ้ะของฟรีเนาะบ่ฟรีดอก <laughs> ของฟรีที่บ่ฟรี <laughs>
Muss ich gleich mal Tipp, darf ich mir nicht nehmen.
จ้ะตอนนี้แม่ตู้ก็กินคีโตมาได้สองอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ บ่ได้กินเอ่ออยู่ในคีโตตลอดเลยตอนนี้มื้อนี้สิขอเป็น cheat meal cheat meal ก็คือว่ามื้อนี้เราจะกินอิหยังก็ได้ กินอิหยังก็ได้ อ่า เราจะกินอันใดก็ได้มื้อนี้แม่ตู้ก็เลย เลยอยากกินของหวานมากเลยจ้ะ ที่ว่าแม่ตู้สั่งไอ้นี่มาน่ะ ขนมตาลมาน่ะ <laughs> มื้อนี้แม่ตู้จะกินมัน ยังว่าขนมตาลแล้วก็มีเอ่อ ขนมอันนี้ อันนี้เขาเจ้าก็ สั่งมามื้อเช้าปกตินะคะ snack <laughs> snack ของแม่ตู้แต่ว่ามื้อนี้ขอกินของหวานค่ะ เดี๋ยวอยู่ไสล่ะ เสียขนมไอ้แบบนี้ นี่คือหน้าหน้าซองมันจ้ะหน้าซองมันเอามาเป็นลังเลยลังบักใหญ่ แต่มื้อนี้ขอกินก่อนเนาะค่ะเนาะ กินขนมตาลมาเด้อค่ะพี่น้อง ให้คีโตมันแตกเลยมื้อนี้ <laughs> แซ่บ บ่ได้กินน้ำตาลสองอาทิตย์กว่านี่มัน มันหนักเติบอยู่เดะพี่น้อง ถึงกลุ่มคีโตเราจะไปกินน้ำตาลเทียมนะ มันก็บ่แซ่บคือน้ำตาลจริงๆ เข้าใจคนที่เพิ่นเพิ่นเป็นเบาหวานเนาะ ที่เพิ่นจะมีน้ำตาลเทียมอะ แม่ตู้เข้าใจคักคัก ถึงกินถึงจะหวานมันจะหวานติดลิ้นแต่มันบ่ได้อรรถรสบ่ได้บ่ได้แบบน้ำตาลเราที่กินปกติ แม่ตู้ไปเบิ่งอ่า ขนมอยู่ช่องป้าแมวเพิ่นเอิ้นแทนตัวว่าป้าแมวเนาะชื่อช่องเพิ่นแมว in ยู เค หรือหยังจักอย่างแมว in in ยู เค เพิ่นเฮ็ดขนมอ่าลอดช่องสิงคโปร์ตาแซ่บตาแซ่บอยากกินของหวานแฮงแม่ตู้หลังจากแม่ตู้ไปกินก้อยอยู่บ้านแล้วเราเฮ็ดก้อยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บนึ่งก้อยใส่น้ำตาลใส่บักพร้าวนำมื้อนี้คีโตแตกมื้อนี้ cheat meal เนาะกินโลดบ่เป็นหยังมาเลยจ้ะแซ่บเดี๋ยวสิต้องแล่นแปดโลตอนนี้ตอนนี้ได้ได้หกโลหกโลแปด
Sorry?
Yeah.
Uh, how much inside? Uh, how?
Ah, you you have to look beside. I cannot see
Uh, okay. It's not.
my eyes.
Yes.
If if not there then
Like how many dumplings?
ลูกค้าเพิ่นมาถามว่ามีจักแผ่นอยู่ในนี่ว่าซั่นมันน้อยโพดแม่ตู้ก็เหลียวไปเห็นตัวหนังสือนั่นท่อตาหมดนี่นะแม่ตู้ก็อ่านบ่ออกอ่านออกต้องใส่แว่นขยายก็เลยเออให้เพิ่นไปซื้อเอามาเด้อค่ะอันนี้ก็แซ่บค่ะกรอบๆตาหนมตาลแซ่บกว่าอ่ะเดี๋ยวมีเรื่องเล่าหลังจากที่กินขนมแล้วจากรีวิวหม้อหนึ่งแล้วเดี๋ยวมีเรื่องเล่าเรื่องเล่าของแม่ตู้ก็สิขำๆฮาๆเนาะปิดท้ายเอ่อเรื่องอันขี่ควายอีตู้เนาะบ่แม่นอีตู้ดอกชื่ออีลูปชื่ออีลูปแม่ตู้น่ะก็หัดหัดขี่ควายคือขี่ควายบ่เป็นเด็กน้อยประมาณจัก ป.หกนี่จ้ะเอ่อก็จูงมันจูงจูงควายน่ะจูงควายควายน้อยควายใหญ่นี่ล่ะไปไปข้ามคันนานะกะว่าให้มันย่างผ่านคันแท่นะแม่ตู้ก็ไปสตาร์ทอยู่ประมาณจักสิบเมตรอะกะกะว่าสิกระโดดขึ้นมานะบัดนี้อั่นอีลูปอะนะควายอีลูปอะนะบ่รู้มันตื่นอันใดน่ะมันกระโดดข้ามแหมกระโดดข้ามคันแท่น่ะเป็นจังหวะเดียวที่แม่ตู้น่ะก็กระโดดคือกันได้ยินเสียงที่ดังแอกอะคือว่าอีลูปไปพุ่นแล้วอีตู้ตกลงทางล่างแหมซุมื้อนี้ยังเป็นอยู่เลยนี่อันนี้เป็นเป็นแผลเป็นเนาะค่ะเพราะว่าถ้าพอเราถางป่านำคันนานะเรามีดมีดอีขอน่ะมีดอีขอประมาณนี้น่ะเหวี่ยงตัดตัดหญ้านำคันแท่นาจั่งซี้นะมันละมันละคมอะนะแม่ตู้กระโดดลงทับโอ้โฮเนี่ยเขาเขาเลิกเติมอะยังเป็นแผลเป็นอยู่เลยอีตู้เฮ็ดอีตู้บิ๋มคักแรง <laughs> อยากขี่ควายแต่ตอนหลังก็ขี่ได้นะคะตอนหลังก็ขึ้นทางเขามันให้มันซิดขึ้น <laughs> อยากอยากมีควายเฮ็ดให้เบิ่งเด้เนาะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องไร้สาระไปมื้อๆหนึ่งสาระหลายปวดประสาทเดี๋ยวจั่งมาเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้าเดี๋ยวสิไปอุดหนุนซื้อขนมบ้านใดเฮ็ดขนมก็สิไปซื้อขนมบ้านใดเฮ็ดกับข้าวก็สิไปซื้อกับข้าวนำรู้กันเนาะกิ๊บๆบ๊ายบาย